กองบัญชาการกองทัพไทยครับเร่งเข้าให้การช่วยเหลือเยียวยาและเตรียมเข้าฟื้นฟูพื้นที่ของตลาดมูโนะที่จังหวัดนราธิวาสครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีสราวุธจันทร์พุ่มผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กล่าวว่าในห้วงที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัย รถยนต์ตรวจการ รถผลิตน้ำประปาสนาม รถครัวสนาม รถลากจูง และรถขุดตักดำเนินการผลิตอาหารกล่องรวม 2,400 กล่อง ผลิตน้ำดื่มจำนวน 4,500 ขวด เพื่อสนับสนุนให้กับทางกองอำนวยการแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบภัย ขณะที่การเข้าฟื้นฟูสถานที่ได้สั่งการให้กำลังพลเตรียมรถขุดตักให้พร้อม เพื่อเตรียมเข้าดำเนินการฟื้นฟูสถานที่ในวันนี้ เนื่องจากที่ผ่านมายังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ เพราะว่าอยู่ในช่วงการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ พร้อมยืนยันว่าจะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ทางด้านของพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ให้การต้อนรับนายรุตธรรมมงคล อธิบดีกรมการกงสุลและคณะ เพื่อหารือประเด็นการให้ความช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศที่มาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านอธิบดีกรมการกงสุลได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งมีความรุนแรงมาก แรงระเบิดส่งผลให้ประชาชนใกล้เคียงได้รับบาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิต บ้านเรือนและร้านค้าจำนวนมากได้รับความเสียหาย ขณะที่อธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญเปิดเผยว่าทางกรมอนามัยได้ส่งทีมปฏิบัติการของศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โกดังเก็บพลุระเบิดและเฝ้าระวังสุขภาพประชาชนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้ยังเฝ้าระวังการปนเปื้อนของสารพิษและเชื้อโรคในแหล่งอาหารน้ำดื่มน้ำใช้ในศูนย์อพยพผู้ประสบภัยและชุมชนได้รับผลกระทบในพื้นที่ทั้ง 3 โซน คือโซนไข่แดงรัศมีไม่เกิน 100 เมตร โซนไข่ขาวรัศมีไม่เกิน 100 ถึง 500 เมตร และโซนกระทะรัศมีไม่เกิน 500 ถึง 1,000 เมตร ส่วนในเรื่องของผลการตรวจที่ผ่านห้องปฏิบัติการพบมีสารตกค้างที่เป็นส่วนประกอบบางชนิดในพลุ เช่นไนเตรต ซัลเฟต ทองแดง สังกะสี และแบเรียม แต่ว่าค่าไม่สูงและไม่เกินเกณฑ์มาตรฐาน สำหรับโลหะหนักอื่นเช่นตะกั่ว พบค่าน้อยมาก ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานในพื้นที่ใจกลางระเบิดเช่นเดียวกัน แต่ในพื้นที่โซนกระทะกลับพบค่าเกินเกณฑ์มาตรฐานเล็กน้อย สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปริมาณที่มีโดยธรรมชาติหรือว่าปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม ขณะนี้ทีมปฏิบัติการยังคงให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่และเฝ้าระวังค่าสารเคมีต่างๆ พร้อมทั้งตรวจซ้ำเป็นระยะ และเมื่อตรวจแล้วพบว่าไม่เกิดการปนเปื้อนจากสารเคมีในพลุในบ่อน้ำบ่อตื้น ก็จะดำเนินการล้างบ่อตามสุขาภิบาลเพื่อฟื้นฟูบ่อขึ้นมาใหม่ เนื่องจากว่าสภาพปัจจุบันบ่อน้ำในพื้นที่รัศมี 100 เมตร เริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นจากการย่อยสลายของแบคทีเรียที่ปนเปื้อนจากดินและวัสดุต่างๆที่ตกลงไปในบ่อน้ำเบื้องต้นก็ได้มีการสนับสนุน EM บอลมาบำบัดจากทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็มีข้อมูลจากกรมศุลกากรกระทรวงการคลังนะครับระบุว่าตั้งแต่ปี 60 จนถึง 66 ระหว่างช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน มีการนำเข้าพลุไปจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทั้งพลุดอกไม้ไฟพลุสัญญาณพลุตัดหมอกกว่า 200 แห่ง ในพื้นที่กรุงเทพมีร้านจำหน่ายวัตถุดังกล่าวประมาณ 50 จุดและพื้นที่ปริมณฑลนนทบุรีชลบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครและสระบุรี ส่วนพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นอกจากนี้ยังพบอีกว่าเดือนที่นิยมนำพลุเข้าไปก็อยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมและคาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนที่ตรงกับวันสำคัญทางศาสนาอิสลามจึงมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีการนำพลุเข้าไปในปริมาณที่สูงกว่าปกติ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมมีความสัมพันธ์กับวันเริ่มต้นและสิ้นสุดของเดือนรอมฎอนวันฮารีรายอซึ่งเป็นฤดูการเฉลิมฉลองการสิ้นสุดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ผู้คนในท้องถิ่นและประเทศเพื่อนบ้านนิยมจุดพลุดอกไม้ไฟเพื่อเฉลิมฉลองกัน ก็อาจจะเป็นแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่ทำให้ธุรกิจการค้าดอกไม้ไฟทั้งที่ถูกและผิดกฎหมายมีการกักตุนและสร้างคลังจัดเก็บพลุดอกไม้ไฟอยู่จนเกินระดับความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินเกินกว่าที่จะคาดการได้ครับ